โคกหนองนาขั้นพื้นฐานนะครับผมก็คิดอะไรไม่ออกก็ต้อง ปลูกกล้วยไว้ก่อน ครับผมอย่างน้อยก็สร้างความชุ่มชื้นแล้วก็
ตอนนี้
ให้ผลผลิตเร็วนะครับผม
ส่วนใหญ่เราปลูกกล้วยอะไรครับนี่
เป็นกล้วยน้ำว้าของอุบลครับผม กล้วยน้ำว้าไส้เหลืองครับตัวนี้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะทนกับตัวเคยปลูกมาแล้วเคยทนกับไอ้พวกตายพายครับผม แต่ว่าวิธีการทำแก้ปัญหาตายพายก็ ต้องเอาต้นที่ออกเครือแล้วออกให้หมดครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ก็จะเดี๋ยวจะทำเป็น พื้นที่ปลูกป่าเศรษฐกิจเลยครับ ก็จะมี
พื้นที่แค่นี้เนี่ยนะครับ จะทำป่าเศรษฐกิจ
ครับผมก็อย่างน้อยมีสักร้อยสองร้อยต้นก็ยังดีเพราะว่าในอนาคตถ้าเราขายได้ต้นละหมื่นสองหมื่นก็เป็น
โอ้โห
มรดกให้ลูกเขาจะขายหรือไม่ขายก็แล้วแต่นะครับผมอย่างน้อยก็ได้สร้าง ความร่มเย็นให้กับพื้นที่ตรงนี้ได้ครับผม
แม้จะมีที่อยู่แค่สองไร่นะครับ แต่ว่าคุณรัตทีก็สนใจที่จะทำโคกหนองนาในพื้นที่ของตนเอง เลยแบ่งพื้นที่หนึ่งไร่มาทำโคกหนองนาโมเดล หลังจากที่ลงมือมาได้หนึ่งปี ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง วันนี้เราตามไปดูโคกหนองนาโมเดลหนึ่งไร่ของคุณรัตทีกันครับ ทำโคกหนองนาโมเดลนี่กี่ไร่ครับเนี่ย
ทั้งหมดเป็นโครงการ โคกหนองนาโมเดลของวารินชำราบตัวนี้เป็นของพัฒนาชุมชนในเนื้อที่หนึ่งไร่ครับผม ซึ่ง
พื้นที่ทั้งหมดนี้แค่หนึ่งไร่เหรอครับ
แค่หนึ่งไร่ครับผมเพราะว่าเรามีเนื้อที่สองไร่ก็เลยได้โครงการมาแค่หนึ่งไร่
อืม
อัตราส่วนก็หนึ่งต่อสองครับตอนนี้ ก็จะมี
ส่วนประกอบหลักๆมันมีอะไรบ้างครับเนี่ยในพื้นที่ของเรา
ส่วน ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีในส่วนของ คำว่าโคกหนองนาก็คือเราจะขุดสระสองสองลูกนะครับแล้วมีคลองไส้ไก่แล้วก็ ใช้ดินที่เราขุดมาไม่ไม่นำไปข้างนอกเลยมาปรับ ปรับไอ เขาเรียกอะไร พื้นที่ของเราให้เป็นโคกเพื่อที่จะได้ปลูกผัก ปลูกผักที่ รับประทานในครอบครัวทำให้มันเป็นเกษตรยั่งยืนแล้วก็ เหลือก็แจกเพื่อนบ้านแล้วก็จำหน่ายครับผม
ทำไมเราถึงมาทำโคกหนองนาครับ พื้นที่เราน้อยๆอย่างเงี้ยครับ แทนที่เราจะเอาพื้นที่ไว้ทำอย่างอื่นนะครับ
ในส่วนของโคกหนองนาผมว่าเป็นเกษตรที่เหมาะสำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่น้อยๆถ้าเกินหนึ่งไร่นี่ก็หรือไม่เกินสามไร่นี้ก็ ไม่แนะนำให้ทำแต่ว่าถ้าเราทำในในส่วนของหนึ่งไร่สามไร่นี้เราคือ แรงงานของเราไหวทำคนเดียวได้แล้วก็มันสามารถสร้างรายได้ให้เราทั้งปีไม่เหมือนเราทำนาทำนานี่ทำปีละครั้ง แล้วก็ราคาข้าวทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยดีแต่ในส่วนของโคกหนองนานี่ผมจะมี ป่าพื้นที่ปีแรกก็จะปลูกกล้วยก่อน ซึ่งตอนนี้ก็ ใกล้จะให้ผลผลิตละบางต้นก็ออกเครือละ แล้วก็ในส่วนของสระน้ำ สระที่เราขุดไปก็จะมีปลา โคกหนองนาเราก็มีคลองไส้ไก่เราก็จะมีปลา แล้วก็ในส่วนของที่เป็นโคกนี่เราสามารถปลูกผักทุกอย่างได้ ทั้งรับ
จริงๆก่อนหน้านี้เราก็ทำเกษตรผสมผสานใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแต่ว่า
แต่ว่ามันมีปัญหายังไงครับทำไมรูปแบบนั้นเราถึงต้องมาเป็นอย่างนี้ครับ
เกษตรผสมผสานดีครับแต่ว่า ในส่วนของ เราต้องทำให้เป็นอินทรีย์ ทำให้เป็นอินทรีย์แต่ว่าลักษณะของการทำอินทรีย์นี่ถ้าทำผสมผสานนี่มันจะขอใบรับรองยาก เพราะว่าในปริมาณของพืชที่เราปลูกเนี่ยถ้าเราจะมารับรองเป็นตัวพืชเนี่ยมันจะน้อยแล้วก็ไม่ผ่านของ การประเมินของ เกษตรอินทรีย์ได้ครับผมผมก็เลยมาปรับว่าถ้าเรามาทำเป็นโคกหนองนานี่ปุ๊บอย่างน้อยเราก็ต้องมี ทั้ง พืชไร่พืชสวน ป่าเศรษฐกิจผมก็เริ่มปลูกยางนาแล้วก็ยังมีประมงมามามาพ่วงด้วยครับผมซึ่งมันสร้างรายได้ให้เราให้เราหลากหลาย หลายรูปแบบ ผมว่ามันน่าจะยั่งยืนกว่า ครับผมและอีกอย่างหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงพื้นที่ของเราเลยครับ
ครับผม เชิญเลยครับอาจารย์เพราะว่าในในส่วนของ อ่าการทำ โคกหนองนานี่มันจะได้เปรียบอยู่เกษตรผสมผสานอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ในส่วนของถ้าเราขุดแล้วปุ๊บเนี่ย น้ำเราจะเหลือเฟือเราไม่จำเป็นต้องเจาะบ่อบาดาลก็ได้ครับตัวนี้ เราสามารถใช้น้ำ บริหารจัดการน้ำในในพื้นที่ของเราได้ ไปข้างหน้า ในส่วนของเออคลองไส้ไก่ผม ปีนี้เป็นปีแรกครับ ปีแรกที่เราทดสอบ ประเมินสถานการณ์น้ำว่าเราสามารถ จะมีเลี้ยงปลาและปลาสามารถอยู่ได้ทั้งปีไหม ซึ่งคลองคลองไส้ไก่ตัวนี้ ผมปล่อยปลาดุกแล้วก็ปลาเข็งไว้อย่างละ อย่างละพันตัว นะครับ ก็สามารถรับประทานได้แล้วครับตัวนี้
ดินนี่รู้สึกเหมือนเป็นดินลูกรังใช่ไหมครับด้านล่าง
ครับผมเป็นเป็นดินลูกรังและเป็นดินเหนียวครับเก็บน้ำอยู่ได้ดีมากโดยที่ปีนี้ผมยังไม่ได้เอาไอ้มูลมูลวัวลงสังเกตว่าน้ำจะไม่ค่อยใสครับ
เอ๊ะประโยชน์ของที่ขุดคลองไส้ไก่ตรงนี้คืออะไรครับ
สร้างความชุ่มชื้นให้กับตัวพื้นที่แถวนี้แหละครับแล้วเราสามารถใช้ประโยชน์ในการเลี้ยงเลี้ยงสัตว์น้ำของเราได้ด้วย
บริเวณขอบๆเราจะทำอะไรเพิ่มไหมครับนี่
ในอนาคตนี่ ผมคาดว่าจะปลูกมะพร้าวครับ ตอนนี้ก็ลงลงยางนาเป็นไม้โตช้าโตโตโตช้าไปก่อนไม้เศรษฐกิจที่เป็นไม้อนาคตนะครับ แต่ว่าในส่วนของมะพร้าวแล้วก็ผลไม้นี่ จะลงในปีนี้แหละเพราะว่าสถานการณ์น้ำของเราตอนนี้เรารู้แล้วว่าไม่แห้งแน่นอนครับ
ปลาที่เราเลี้ยงนี่จะใกล้จะจับได้หรือยังครับนี่
ปลาน่าจะเจ็ดตัวโลครับตอนนี้ตัวใหญ่แล้วครับปลาดุก เพราะว่า จับแล้วก็รับประทานในครัวเรือนได้แล้วครับ ก็แบ่งปันให้ ญาติพี่น้องแล้วก็ มีลูกค้าประจำคือแม่ยายชอบกินปลาปลาหมอครับปลาเข็ง
ความลึกเท่าไหร่ครับในบ่อนี้
บ่อที่สอง ตัวนี้ห้าเมตรครับ
ตัวนี้จะใช้ประโยชน์อะไรครับเนี่ยบ่อนี้
ตัวนี้ก็ใช้น้ำเหมือนกันครับแต่ว่า ในอนาคต สังเกตว่าโคกหนองนาของผมนาของผมจะหายไป ในอนาคตอาจจะมีปลูกข้าวรอบสระ สระตรงนี้อาจจะเป็น ทรี อิน วัน นะครับผมมีเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย แล้วก็ปลูกข้าว นะครับ แล้วก็ขอบสระเราก็จะปลูกพวกพืช เถาพวกถั่วพวกบวบอะไรพวกนี้ครับที่เก็บ ผลผลิตได้เร็วๆนะครับผม
ดินที่ขุดขึ้นมาจากสระนะครับจะนำมาถมเป็นโคก ซึ่งคุณรัตทีจะปลูกผักผลไม้แล้วก็ไม้ยืนต้นชนิดต่างๆ เพื่อให้มีรายได้หมุนเวียนเข้ามา
อ่านไว้ทำกินในครอบครัวครับ
มีผักอะไรบ้างครับนี่
ก็มี คะน้ากับผักกาดหินครับผม
ก็
กวางตุ้ง ก็คือ
ก็ลงในกระบะแทนนะครับ
ครับผมเพราะว่าดินของเราตอนนี้เราไม่สามารถรอให้ดินเราสมบูรณ์ได้เราก็ต้องต้องใช้วิธีนี้ครับผม การปรับปรุงพื้นที่ดินของเราก็คือหนึ่งเราปุ๋ยหมักของเราเองมาเติมในพื้นที่สองก็คือต้องใช้ไออินทรีย์วัตถุมาทำให้ดินที่เราขุดโคกมาเนี่ยซึ่งไม่ใช่หน้าดินเป็นดินที่ขุดมาจากสระนะครับผมซึ่งไม่ไม่มีสารอาหารอะไรที่เหมาะสำหรับพืชเลย ตัวนี้เราก็ใช้ตัวนี้ก่อน
ดูแล้ว เป็นพวกดินเหนียวนะครับ
เป็นดินเหนียวนะครับซึ่งไม่เหมาะกับการปลูกพืช อายุสั้น ตัวนี้เป็นบ้านเห็ดครับเพาะไปกินครับตัวนี้ห้าร้อยก้อนครับผม
ขนาดกระทัดรัดนะครับนี่
ครับผม
มีเห็ดอะไรบ้างครับนี่
มีเห็ดขอนขาวอย่างเดียวครับ
อ๋อ
ที่ซึ่งเป็นเห็ดที่นิยม ของชาวอีสานบ้านเรา ซุปก็ได้แกงก็ได้ครับ
โอ้นี่ยังมีพื้นที่ใส่ก้อนเห็ดเพิ่มได้อยู่นะครับเนี่ย
ครับผม
หลังจากที่เราทำโคกหนองนามาเนี่ยครับประมาณปีกว่าๆตอนนี้ รู้สึกยังไงครับกับโคกหนองนาที่เราทำครับ
ก็รู้สึกดีและมีความสุขกับการทำเกษตรแบบโคกหนองนาเพราะว่ามันสร้างรายได้ให้กับเราได้ เพราะว่าเราอย่างน้อยเราก็มีตลาดฐานรากของมอบนที่รองรับไอ้พืชผักของเราอยู่ ซึ่งตอนนี้ในเรื่องปัญหาของน้ำผมไม่ต้องเจาะบ่อบาดาลแล้วก็ความแห้งแล้งนี่ก็ไม่ไม่ ไม่น่าจะประสบปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าระดับน้ำของเราตอนนี้สถานการณ์น้ำของเราพอใช้ทั้งปีอยู่แล้ว นะครับแล้วก็คิดว่า ในอนาคตน่าจะสร้างรายได้ให้มากกว่านี้ก็คือเราจะเพิ่มในส่วนของผักผลไม้ ที่สร้างรายได้ทั้งปี ก็คือมันจะมีผักระยะสั้นผักระยะยาวแล้วก็ผักไม้ยืนต้นที่สามารถ สร้างรายได้ให้เราโดยโดยไม่ต้องปลูกใหม่นะครับผม
สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากดูตัวอย่างโคกหนองนาโมเดลหนึ่งไร่นะครับก็ไปดูได้ที่รัตทีฟาร์มบ้านอุดมชาติตำบลเมืองศรีไข่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ